ใจนำทางภูมิใจนำเสนอ อีกหนึ่งสถานที่สุด unseen ของเมืองตาคลีถ้ำน้ำอยู่ในเขตวนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทอง
สวัสดีครับวันนี้ใจนำทางเดินทางตามหารักนะครับ ก็อยู่ที่ ถ้ำเพชรถ้ำทองนะครับวันนี้ถ้ำเพชรถ้ำทองครับ วันนี้ก็จะพาไปชม อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับถ้ำน้ำนะครับ ปีนี้มีน้ำนะครับนี่ เราจะไปชมกันครับ ตามมาเลยครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะอยู่ที่ตาคีของเรานะครับนี่บรรยากาศ นานๆจะมีแบบนี้สักทีนะครับผม
อันนี้ก็จะมีรูปปั้นนกนะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของถ้ำน้ำนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่น้ำผุดขึ้นมานะครับ นี่
มาฟังเสียงธรรมชาติกันครับนี่โอ้โห
ครับสำหรับน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำน้ำนะครับ ก็จะมีความสดชื่นและเย็นมากนะครับ ไหลไปบริเวณหน้าถนนนะครับ ตรงนั้นก็จะมีจุดให้เราได้เล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับ
พามาฟังเสียงธรรมชาติกัน ง่ายง่ายสบายสบายสไตล์ใจนำทางครับ ฟังเสียงธรรมชาติครับ สุดยอด แกล้งเด็กครับมาดูคนแกล้งเด็กนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอืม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 สนุกใหญ่ครับตาแกะ
ใจนำทาง การันตีความเย็นสะใจ สดชื่นไปตามใจนำทางสวัสดีครับ